ชีวิตที่น่าสงสารของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าใบข้าว คุณภาพชีวิตของเธอตกต่ำ โดยที่เธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่า หลังจากนี้ชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนแปลงไป
พี่ไดแอนคะลูกค้าโต๊ะนู้นเขาสั่งกาแฟดำด้วยอะค่ะ พี่ไดแอนทำให้หนูหน่อยนะคะ
โอเคจ้าน้องใบข้าวเดี๋ยวพี่จัดการให้นะจ๊ะ กาแฟดำอย่างนั้นเหรอ นี่เลยเมล็ดกาแฟชั้นยอดของร้านเรา นี่เลยจ้าเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะ
โอ้ยลูกค้ารอแย่แล้วเนี่ย โอ้กาแฟดำต้องถือระวังระวังนะ ไม่งั้นมันจะหกอะเสียของหมด ขอโทษที่ให้รอนะคะ คุณลูกค้า อันนี้กาแฟดำที่ลูกค้าสั่งได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Thank you มากไอ้หนู
อ๋อวันนี้ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยแล้วอะเฮ้ยพี่ไดแอนคะมาหนูเอาขนมปังไปเสิร์ฟให้ลูกค้าตรงนู้นก่อน สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ขนมปังที่คุณลูกค้าสั่งมาเสิร์ฟแล้วนะคะ
อ้อขอบใจมากเลยจ้า เหนื่อยไหมล่ะแม่สาวมหัศจรรย์เป็นยังไงบ้างวันนี้ลูกค้าเยอะละสิ
เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าก็เลิกงานแล้วเนาะ งั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ คุณผู้จัดการ
ได้เลยจ้า เอาถาดวางแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ วันนี้เธอเก่งมากแล้วล่ะ
หนูฝากชุดหน่อยนะคะ
ได้จ้าวางไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่จัดการให้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูกลับบ้านไปหาคุณยายก่อนนะคะ โอ้ย วันนี้กินอะไรดีนะเนี่ย ซื้อของกินเล็กน้อยๆไปให้คุณยายกินดีกว่า วันนี้ทำงานได้ทิปมาค่อนข้างเยอะเลย
น้องใบข้าวนี่เป็นเด็กที่ขยันจริงๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะผู้จัดการ แต่ว่าน่าสงสารนะ ชีวิตอาภัพจริงๆ พ่อแม่ก็ไม่มีอยู่กับยายแค่2คน เฮ้ย ฉันละเป็นห่วงหนูใบข้าวจริงๆเลยนะ
เอานะยังไงก็ให้งานน้องมันไปแล้วกันนะ แล้วก็พวกติปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้น้องมันเยอะ
ๆได้ค่ะ ติปรวมเนี่ย ทุกวันนี้ฉันก็ไม่ค่อยได้เก็บแล้วนะ ก็ให้ใบข้าวนั่นแหละ ช่วยๆกันไปแล้วกันนะ
โอเคเลย ดีมากไดแอน
คุณยายจะหิวข้าวหรือยังนะ วันนี้กลับมาช้าเลยอะเพราะว่าทำงานกว่าร้านจะปิดอะคุณยายคะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอจ้าลูก เป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม ยายอยากจะบอกหนูว่ายายขอโทษนะลูก ที่ยายเจ็บออดๆแอดๆยายไม่ได้ช่วยอะไรหนูเลยอะยายรู้สึกแย่จริงๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณยาย หนูทำงานสนุกมากๆเลย แล้ววันนี้เนี่ยหนูก็เอาขนมมาฝากคุณยายด้วยนะคะ เป็นขนมปังที่คุณยายชอบ แล้วก็มีเมลอนปังแบบไม่หวานด้วย นี่เลยค่ะคุณยาย กินก่อนนะคะ
แล้วหนูไปเอาตังค์ที่ไหนซื้อมาล่ะเนี่ยลูก เยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราอะกินข้าวหรือยัง
น่ากินใช่ไหมล่ะคะคุณยาย ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูกินข้าวมาแล้วค่ะ หนูกินมาจากที่ร้านเลย ขนมปังนี่คุณยายทานเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ งั้นยายกินแล้วนะ อร่อยมากเลยลูก นี่ยายกินหมดเลยเป็นยังไงล่ะ
ถ้าคุณยายทานเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมทานยาแล้วก็เข้านอนนะคะ คุณยาย เดี๋ยวหนูจะไปเตรียมน้ำให้คุณยายอาบแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก ไม่ต้องเตรียมน้ำให้ยายอาบหรอก ยายไปอาบเองได้
เอาอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูเก็บห้องให้แล้วกันค่ะ คุณยายไปอาบน้ำให้สดชื่นเถอะ จะได้มากินยาแล้วก็เข้านอน
ได้จ้ะลูก ยายไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ หนูใบข้าวนี่ ขยันเลี้ยงดูยายจริงๆเลยนะ
คุณยายกินหมดเลยนะเนี่ย ดีใจจังที่เอามาให้คุณยายกิน เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้เราก็หิวเหมือนกันดันโกหกคุณยายไปซะได้ว่ากินข้าวมาแล้ว เพราะว่าไม่อยากแย่งคุณยายกิน แล้วก็ไม่อยากเสียตังค์ด้วย ซื้อให้คุณยายกินได้ แต่เราอดไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เอาละ เก็บห้องก่อนดีกว่า ห้องรกชะมัดเลย ก่อนที่เราจะออกไปทำงานเรารื้อห้อง เอ้า คุณยายเก็บให้หมดเลยนี่ ของในถุงที่กระจัดกระจาย เอ้า คุณยายเก็บให้เรานี่นา เอ ว่าแต่คุณยายอาบน้ำนานจัง ฮะ เสียงอะไรอะไม่นะ คุณยาย คุณยายเป็นอะไรเปล่าคะคุณยาย
คุณหมอคะ คุณยายของหนู คุณยายท่านจะเป็นอะไรไหมคะ เหมือนท่านล้มในห้องน้ำของตกเต็มเลยอะแต่ว่าท่านไม่ได้เจ็บตรงไหนอะคะ ท่านไม่ได้มีเลือดออกอะคุณยายจะเป็นอะไรไหมคะ <laughs> หนูใบข้าวใจเย็นๆนะลูก นี่ อันนี้หมอเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ดูเลย กระดูกของคุณยายหนูเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าเรื่องที่น่าห่วงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกระดูกนะสิ เรื่องที่น่าห่วงเนี่ยจะเป็นเรื่องของหัวใจคุณยายหนู ตามที่หมอเคยสันนิษฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่หนูมาหาหมอครั้งที่แล้วจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ยายหนูเป็นโรคหัวใจแล้วก็จะต้องทำการผ่าตัดให้เร็วที่สุดด้วย ยิ่งเร็วได้เท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเท่านั้น
คุณหมอ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฟังหมอนะจ๊ะ ปกติเนี่ยค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดหัวใจเนี่ยแพงมากๆเลยล่ะ แต่ว่าหมอมีโครงการดีๆ โครงการนี้เนี่ยหมอไม่คิดในส่วนของหมอที่หมอจะต้องเข้าไปผ่าตัดเลย แล้วก็เรื่องค่าห้องเนี่ยก็มีส่วนลดให้เหมือนกันนะจ๊ะ
หนูแทบไม่มีจะกินอยู่แล้วนะคะคุณหมอ
หมอเข้าใจ หมอก็อยากช่วยหนูเหมือนกันนะ เอาอย่างนี้ไหม หนูลองหาให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวขาดเหลือยังไงเนี่ย เดี๋ยวหมอจะช่วยคุณยายหนูเอาไว้เองนะจ๊ะ
คุณหมอจะออกค่าใช้จ่ายให้เลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะคุณหมอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูลองไปหาเงินก่อนแล้วกันนะคะคุณหมอ
ได้จ้ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงเนี่ยหมอเป็นหมอ หมอต้องช่วยชีวิตคนไข้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะหนูใบข้าว
ได้ค่ะ หนูขอดูคุณยายนะคะ
ได้เลยจ้า
คุณยายยังนอนหลับอยู่เลยอะ เราจะทำยังไงดีอะ เงินที่เรามีในการจะกินแต่ละวันเรายังไม่พอเลยอะ ยังอดมื้อกินมื้ออยู่เลย
ไม่ได้สิ เราจะให้คุณหมอเขาเดือดร้อนไม่ได้ ถ้าคุณหมอเอ่ยปากที่จะช่วยเราแล้ว เราต้องช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือคุณยายก่อน ถึงแม้ว่าความรู้เราจะไม่ได้สูง แต่ฉันคิดว่าฉันต้องทำได้แน่ ตั้งแต่นั้นมาใบข้าวก็โหมทำงานอย่างหนัก ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามแต่ จะเป็นคนทำความสะอาด คนขายสินค้า หรือหน้าที่อะไรที่สามารถทำได้ ใบข้าวไม่เคยปฏิเสธงานเลย
อย่าลืมนะของที่ฉันสั่งไว้อะ
โอเคครับ รู้แล้วครับ
ต้องให้บอกทุกรอบเลยปะโธ่
เอาใบข้าวไม่ต้องซีเรียสหรอก อย่างเงี้ยแหละลูกค้าก็หัวเราะไม่ธรรมดา ว่าแต่เธอกวาดพื้นเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอไปได้เลยนะ ได้ข่าวว่ามีงานต่อไม่ใช่เหรอ แต่พักผ่อนบ้างนะ นี่ขอบตาเธอดำคล้ำเชียว นอนวันละกี่ชั่วโมงละเนี่ย ประมาณ3ชั่วโมงค่ะผู้จัดการ เอาล่ะ เอาล่ะ รีบถอดชุดแล้วก็ไปทำงานต่อได้แล้วจ้ะ
โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนะ ทำไมรถไฟยังไม่มาสักทีอ่ะ ฉันจะสายแล้วนะเนี่ย โอ้ยเป็นงานสำคัญซะด้วยสิ แล้วเป็นงานที่เขาให้เงินเยอะด้วยอ่ะ โอ้โหเซ็งจริงๆเลยอ่ะ รถไฟเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดเหตุขัดข้อง รถไฟชานชาลาที่ 1 จะเข้าชานชาลาในเวลาที่ช้ากว่าปกติ ขออภัยผู้โดยสารทุกท่าน โปรดรอสักครู่
ฮะ ตายแล้วทำยังไงดีอ่ะ ฉันไปไม่ทันแล้วนะเนี่ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ฉันมาไม่ทัน โอ้โห ผู้จัดการยืนกอดอกอยู่ตรงนั้น เขาไม่พอใจฉันแน่ๆเลยอะผู้จัดการคะ หนูขอโทษค่ะ พอดีว่ารถไฟเกิดเหตุ
มันใช่เวลาที่เธอจะต้องมาแก้ตัวไหม ฉันไม่สนใจหรอกนะว่ารถไฟของเธอจะเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะตกรางหรือว่ารถไฟจะคว่ำแต่เธอมาสายตั้งแต่วันแรกที่ฉันให้เธอทำงาน เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องทำงานที่นี่แล้ว
ไม่นะคะผู้จัดการหนูรีบมาที่สุดแล้ว รถไฟมันเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆอะค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่รู้จักมาให้มันก่อนเวลามากกว่านั้นล่ะจ๊ะ มันจะสายอะไรขนาดนั้น
แต่นี่มัน5 นาที หนูรู้ว่าหนูก็ผิด
แค่นาทีเดียวก็ไม่ได้ ฉันไล่เธอออก
ตั้งแต่ที่หนูยังไม่ได้ทำงานเลยเหรอคะ
นั่นมันเป็นปัญหาของเธอนี่ ไม่ใช่ของฉัน ไปซะ
<laughs> ทำไมอะ ทำไมฉันจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอะ <laughs> หนูคิดถึงคุณยาย อยากให้คุณยายอยู่ด้วยจัง หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปปรึกษาใครแล้วอะ หนูเหนื่อยอะ <laughs> คุณยาย
มันใกล้เวลานะคะพี่แซนดี้ ว่าแต่ผมจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตกี่โมงครับ จะต้องร้องแล้วเนี่ย
ไว้ตายแล้วไม่เป็นไรนะจ๊ะโดนแคนนอน ตอนนี้ยังไงก็ทันจ้ะ แต่ว่าอาจจะต้องฝ่าฝูงชนนิดนึงนะจ๊ะ
สู้รบปรบมือกับฝูงนักข่าวอีกแล้วสินะ แล้วไอ้ภาพที่มันหลุดออกไปนั่นน่ะนักข่าวยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ
ยังเลยจ้ะยังไม่รู้เลยแคนนอน เราไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาตัวน้องแคนนอนไปได้เด็ดขาด เพราะว่าพี่รู้แล้วว่าที่นางเข้าหาน้องแคนนอนเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เอาจริงๆผมก็คุยกับผู้หญิงไปเรื่อยพี่แซนดี้ แต่ว่าไม่คิดจะจริงจังกับใครสักคนน่ะ ส่วนผู้หญิงคนนั้นน่ะจริงๆนะ ผมพูดจริงๆเลย ผมไม่ได้คิดจะคุยกับเธอด้วยซ้ำอะ ผมรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจ้องแต่จะเอาชื่อเสียงกับผลประโยชน์ของผม เพราะฉะนั้นผมไม่เอาตัวไปเกือกกลัวด้วยดีกว่า
ดีแล้วจ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมคำตอบไปตอบนักข่าวได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ถามเยอะแน่
โอ้ย มันใช่เรื่องล้อเล่นไหมเนี่ยพี่แซนดี้
มาถึงเวลาแล้ว เราเดินทางไปกันเถอะ ว้ายตายแล้วนั่น คนนั้นไงแคนนอน
เฮ้อแคนนอนเหรอแคนนอน อุ๊ย
อีแคนนอนตัวจริงหล่อมากเลยนะเนี่ย โอ้แคนนอน ฉันชอบคุณค่ะ
โอ้ยผมปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหลเลยอะเอาละจ้าขอทางหน่อยนะจ๊ะทุกคน ขอให้แคนนอนได้เดินก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแคนนอนเดินตามพี่มาเลยจ้ะนะคะพี่แซนดี้ปะ
โอเค ฝูงชนตัวนั้นไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปดูข้างหน้าให้ก่อนละกันนะ น้องแคนนอนค่อยๆตามพี่มาละกัน
อย่างนี้ใครเนี่ยยืนร้องไห้อะไรตรงนี้ เอ๊ะ ยายนั่น ทำไมร้องไห้แบบนั้นน่ะ หรือว่า โหดูจากการแต่งตัวแล้ว นี่เขากำลังขอทานอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นคนกวาดถนน น่าสงสารจัง แต่จะให้เงินตรงๆเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เราซะด้วยดิ ถ้าอย่างนั้น ฉันว่านะ นี่ แกล้งทำตกดีกว่า นี่แหวนประจำตัวเลยนะเนี่ย มีค่าซะด้วย แต่ ดูเหมือนเธอกำลังเดือดร้อนอยู่แน่ๆ
แล้วเราจะไปหางานที่ไหนทำดีอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันแหวนของผู้ชายคนเมื่อกี้เหรอ เอ้า คนเมื่อกี้มันเป็นนักร้องดังนี่นะ ทำไมเขาทำแหวนตกไว้อะถ้าอย่างนั้น ฉันต้องรีบเอาไปคืนเขาอะไอ้บ้าเอ้ยเราวิ่งไปไหนแล้วล่ะ มาทำตกอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยนายอยู่ไหมเนี่ย เอาไปซะแล้วอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แคนนอนมาแล้วนะคะสถานที่เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ๋อสวัสดีครับคุณแคนนอน สถานที่เตรียมพร้อมแล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจจะต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้คนกวาดถนนเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะคุณแคนนอน คนกวาดถนนที่เห็นอ๋อยืนถือไม้กวาดร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมไล่เขาออกแล้วล่ะ เพราะว่าเขาทำงานไม่ดีมาสายนะครับ โหถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอครับ ใช่ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่มันไม่ดีกับคนทำงานคนต่อๆไป เอาละจ้ะแคนนอนไม่เป็นไรนะ อย่าไปสนใจเลยอะไรพวกนั้นน่ะ เจว่านะ เราต้องรีบไปก่อนดีกว่า ได้ค่ะพี่แซนดี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยครับ สู้ๆนะจ๊ะแคนนอนเต็มที่เลยนะวันนี้เจ๊เป็นกำลังใจให้จ้ะ ขอบคุณครับพี่แซนดี้ สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราหลาย ๆ คนรอคอยนะครับ และในครั้งนี้เนี่ยนักร้องที่โด่งดังที่สุดของยุคนี้กำลังจะขึ้นมาหาทุกท่านแล้วล่ะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ขอเสียงหน่อยแล้ว แคนนอน โอเคครับ เสียงดังฟังชัดมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ่ย เสียเวลา เอ่ย ถูกแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่เล่นมุกแล้วครับ ขอเชิญพบกับนักร้องที่มากความสามารถ และโด่งดังที่สุดในยุคนี้ได้เลยกับแคนนอน วู้ฮู้ สวัสดีครับ
แคนนอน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 โอ้ยเสียงดังชะมัดเลยอ่ะนี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วนายคนที่ทำแหวนตกไว้เขาเดินไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเธอเข้ามาได้ยังไงนี่มันหลังเวทีนะใครให้เธอเข้ามาฮะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะแฟนคลับแคนนอนบุกมาหลังเวทีอีกแล้วเหรอ นั่นน่ะสิครับ
นี่ค่ะแหวนวงนี้คือเหมือนกับว่ามีผู้ชายคนนั้นเขาทำตกไว้อะค่ะ แล้วหนูเก็บได้หนูก็เลยรีบเอามาให้เขาอะค่ะ
ฮะนั่นแหวนแคนนอนจริงๆค่ะอ้าวอย่างนั้นเหรอยังไงดีล่ะเนี่ยแคนนอนอยู่บนเวทีซะด้วย เออ ฉันขอบคุณมากๆนะจ๊ะหนู แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมจ๊ะ รอคืนเขาเองดีกว่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแหวนที่สำคัญกับเขามากๆเลยนะ
จริงเหรอคะ
หรือว่าเธอขโมยมันมาฮะ
ไม่ใช่นะคะ ถ้าหนูขโมยมันมา หนูจะเอามาคืนทำไมล่ะคะ อีกอย่างหนึ่งหนูก็ไม่ได้สนใจพวกดารานักร้องอะไรนั่นอยู่แล้วอะหนูแค่เห็นแล้วว่าเขาทำตกมา พอจะคุ้นหน้าว่าเป็นนักร้อง แต่ก็ไม่ได้อยากจะเข้าใกล้ขนาดนั้นหรอกค่ะ หนูมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำอะถ้ายังไงฝากเขาคืนไม่ได้หรอคะ
ให้เขาด้วยตัวเองดีกว่าจ้ะเพราะพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูได้แหวนวงนี้มาจากไหนอะรอแป๊บนึงแล้วกันนะ หนูมายืนกับพี่ตรงนี้มา
โอเคค่ะ
ว่าแต่เราชื่ออะไรหรอ พี่ชื่อซินดี้นะ
หนูชื่อว่าใบข้าวค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ หนูอยากพักแล้วหนูเหนื่อยมากๆเลย
โอเคจ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
ผู้ชายคนนั้นเก่งน่าดูเลยอะโอ้ยแฟนคลับก็เยอะ เขาคือใครกันนะ นักร้องคนนั้น ฉันเคยเห็นเขาผ่านๆจอทีวีอยู่นะ แต่ไม่ค่อยได้ดูบ่อยซะด้วยสิ ทำไมเขาเท่จัง วู้ฮู้
เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับแคนนอนด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ เก่งมากจ้าแคนนอนของพี่ เลิศเวอร์พี่ซินดี้อยู่กับใครครับนั่นน่ะ อ๋อ หนูคนนี้ชื่อใบข้าวนะจ๊ะเก็บแหวนของแคนนอนได้น่ะ ฮะ แหวนผมเหรอ อ๋อ อะไรนะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะวอบอกให้แล้วกัน ขอโทษนะครับคุณแคนนอน ตอนนี้มีนักข่าวรอสัมภาษณ์คุณแคนนอนอยู่ข้างนอกนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นออกไปเลยนะครับตอนนี้ โอเค น้องใบข้าวจ๊ะ เดินตามพี่มาเงียบๆนะลูก
อ๋อได้ค่ะ
พบกับรายการจ่อไมค์สัมภาษณ์นะคะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้น้องแคนนอนนี่เนื้อหอมน่าดูเลยนะจ๊ะ กลัวผู้หญิงไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียวเชียว อย่างนี้เนี่ยไม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเป็นต้นแบบที่ไม่ดีเหรอจ๊ะ ต้นแบบที่ไม่ดีเหรอครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ไม่ได้ทำอะไรผิดจริงเหรอจ๊ะ แน่ใจแล้วนะ ก็แน่ใจนะครับ การมีเพื่อนต่างเพศไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี่ครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นที่น้องแคนนอนควงไปข้างนอกด้วยกันล่ะจ๊ะ คนนั้นน่ะเหรอครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องมาปฏิเสธแล้วจ้ะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็คือสนิทสนมกันมากเลยนะจับมือถือแขนกันด้วยนี่ โอเคค่ะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราดูเหมือนจะพูดไม่ออกแล้วนะคะ <laughs> จนมุมกับหลักฐานแล้วสิ ภาพออกไปขนาดนั้นน่ะนะ ก่อนที่จะกล่าวหาผมเนี่ย ถามผมก่อนได้ไหมครับอะยังไงเหรอจ๊ะ งั้นพูดมาให้ฟังอีกทีหนึ่งสิจ๊ะอะตอนนี้เขากำลังจะพูดแล้วนะคะ ทุกคนรอฟังได้เลยค่ะ จะแก้ตัวว่ายังไง เรื่องวันนั้นผู้หญิงคนนั้นคือคนใช้ผมเองครับ จบนะหา คนใช้เหรอคะ เอ๊ะคุณน้องแคนนอนนอกจากพี่แซนดี้มีคนใช้ด้วยเหรอคะเนี่ย ก็ใช่สิครับ ช่วยกรุณาแก้ข่าวออกไปด้วยนะครับ กล้องที่ถ่ายไว้ก็ถ่ายเอาไว้ให้หมดเลยครับ พี่ไม่เชื่อ คนใช้น้องแคนนอนคือใครเหรอจ๊ะ พี่แซนดี้ เอ๊ะอ๋อโอเค ได้เลยจ้ะอะนี่เลยหนูใบข้าว
ฮะ หนูเหรอคะพี่แซนดี้อะไรอะให้หนูทำอะไรคะ
หนูใบข้าวเดินออกไปช่วยแคนนอนเขาหน่อยเร็วลูก ตอนนี้พี่แคนนอนเขาลำบากแล้ว
โอเคค่ะ ก็ได้อะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะ
หนูใช่ผู้หญิงที่อยู่กับแคนนอนเมื่อวันก่อนไหมจ๊ะที่เดินซื้อของด้วยกันแล้วก็เหมือนจะจับมือถือแขนดูสนิทสนมกันนะจ๊ะ
โอ้ยพี่คะ ก็หนูเป็นคนใช้เขา พี่จะไม่ให้หนูดูแลเขาได้ยังไงล่ะคะ เรื่องจับมือถือแขนนี่ก็คงมองผิดไปเองอะค่ะ แต่ว่าเรื่องถือของนี่เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าหนูก็เป็นคนช่วยเขาถือทั้งหมดเลย อีกอย่างหนึ่งการที่เราสนิทสนมกับเจ้านายตัวเองไม่น่าแปลกมั้งคะ เพราะว่าเราจะต้องทำงานด้วยกัน แล้วก็จะต้องซื้อของถือของให้กันอีกอะค่ะ อ้าว เหรอจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กระจ่างกันหมดแล้วนะคะว่าคนที่อยู่กับน้องแคนนอนวันนั้นก็คือคนใช้ของน้องแคนนอนนั่นเองค่ะ ว่าแต่คนใช้นี่หน้าตาน่ารักนะจ๊ะเนี่ยชื่ออะไรเหรอลูก
ชื่อใบข้าวค่ะ
เกิดคอยดูนะจ๊ะว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนใช้ เอ๊ะ หรือว่าจะแบบแอบอะไรกันหรือเปล่า ผมว่าพอครับ เรื่องโยนอะไรแบบนี้ให้คนอื่นเนี่ยจะเอาให้เป็นข่าวให้ได้เลยใช่ไหม โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรายการเราคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าผู้ให้สัมภาษณ์ของเราเนี่ยสวีนแล้วล่ะค่ะแล้วไว้เจอกันรอบหน้านะคะ แต่เรื่องดาราเฉาสาวขาเมาส์เนี่ยก็ไม่พลาดแน่นอน และบอกเลยนะคะว่าตรงไหนที่มีข่าวฉาวตรงนั้นจะต้องมีเราแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แผ่วเลยนะครับ นี่กะสัมภาษณ์ผมกะเอาให้ตายเลยปะเนี่ย แหมน้องแคนนอนก็ถ้ามันไม่มีอะไรผิดเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนี่จ๊ะ น้องจะกลัวทำไมล่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมล่ะลูก ก็ไม่นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ได้เลยจ้ะ วันนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไขข้อข้องใจได้อีกเยอะเลย โอ้ยคนใช้นั่นเอง เลิกกองกันกลับบ้านดีกว่านะข่าวอย่างเรา โอ้ยถือกล้องซะเมื่อยเลย แล้วเธอนี่อะไรเนี่ย มาดักเจอฉันทำไมหรอ เป็นแฟนคลับบ้าๆนั่นอีกเหรอไง
ฉันไม่ได้เป็นแฟนคลับใครทั้งนั้นแหละ ฉันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว แต่พรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นเช้าไปทำงานอีก นายช่วยหุบปากได้ไหม แล้วก็เอาแหวนของนายคืนไป น่ารำคาญ ทำแหวนตกต้องเดือดร้อนคนอื่นเขามาช่วยอีก แก้ต่างให้นักข่าวด้วย นี่หน้าของฉันน่าจะลงทีวีฉ่ำเลย แล้วดูสภาพหน้าดิ อุ้ย ไอ้บ้าหัวฟ้าเอ้ย
นี่เธอด่าใครคะยายคนกวาดถนน เอานะเอานะพอแล้วทั้งสองคน หนูใบข้าวจ้าให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นรถเมล์กลับเองได้ เอ้ย น่าจะสายเดียวก็คงถึงแล้วค่ะ ดีนะที่นั่งสายเดียว หนูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่แซนดี้ แล้วก็นายด้วยนะ ในบ้า
เฮ้ย ยายนั่นนี่น่ารำคาญจริงๆเลยพี่แซนดี้ เอาจริงๆนะ แหวนวงเนี้ย ผมเห็นยายนั่นนั่งร้องไห้นึกว่าเป็นขอทานก็เลยโยนไว้ให้แค่นั้นแหละ สงสาร
โอ้โห
โยนของสำคัญแบบนี้ให้คนอื่นนี่ แหม น้องแคนนอนของพี่เนี่ยเป็นคนที่จิตใจเมตตาจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ย ผมไม่ให้แล้วล่ะ น่ารำคาญ ว่าแต่น้องแคนนอนไม่สงสารน้องใบข้าวเหรอจ๊ะ พี่ว่านะ น้องใบข้าวเนี่ยน่าจะทำงานหนักมากเลยดูหน้าดูตาสิ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าน้องใบข้าวจะบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องทำงานตอนเช้า ประเด็นก็คืองานที่น้องใบข้าวทำน่าจะเป็นพวกตามร้านอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคืนนี้เนี่ยข่าวที่เอาไปลงก็น่าจะเห็นน้องใบข้าวกันฉ่ำเลยล่ะ นักข่าวคงจะไปรอสัมภาษณ์ตอนเช้าแล้วล่ะจ้ะ
งั้นเหรอครับ
สมน้ำหน้า เจอนักข่าวซะให้เข็ด
เช้าวันต่อมา
อย่าเข้ามานะครับ อย่าเข้ามานะ ตรงนั้นน่ะอย่าเข้ามานะครับ ถ้าไม่ซื้อของอย่าเข้ามานะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้นคะผู้จัดการ ก็นักข่าวพวกนั้นเนี่ยมารอขอสัมภาษณ์เธอตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยดิ ตอนนี้ร้านของฉันเนี่ยขายไม่ได้เลยไม่มีลูกค้าเข้าเลยมีแต่นักข่าวออเต็มหน้าร้านเลยเนี่ย หนูขอโทษค่ะ เธอไปรับงานเป็นคนใช้บ้านของเขาจริงๆเหรอ ถ้ารับงานแบบนั้นเนี่ยจะมาทำงานที่นี่ทำไมอะไปทำงานตรงนู้นเถอะใบข้าว น่าจะเงินเดือนดีกว่าตรงนี้เยอะเลยนะ อีกอย่างหนึ่งพี่ต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าพวกเราขายของไม่ได้เลยอะเธอคงมาทำงานที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ ฮะ แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนรักษายายล่ะคะ เอ้า ก็ไปทำงานเป็นคนใช้ที่บ้านเขาก็ให้เขาช่วยเหลือสิ อีกอย่างหนึ่งแคนนอนเนี่ยใจดีนะ เขาน่าจะมีเงินจุนเจือแล้วก็ให้เงินเดือนเธอมากโขเลยล่ะ อย่าเข้ามานะคะ ตอนนี้ไม่มีพนักงานชื่อใบข้าวแล้วครับ ใบข้าวตอนนี้เขาไปทำงานที่บ้านแคนนอนอย่างเดียวแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> ฉันตกงานอีกแล้วอ่ะ ไอ้นักร้องบ้านั่น <laughs> ฉันอุตส่าห์ช่วยมันน่ะทำไม ฉันจะต้องตกงานเพราะช่วยเหลือคนอื่นด้วยเนี่ย แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนไปรักษายายอ่ะ <laughs> ทำยังไงดีอ่ะ ยายบ้านั่นทำอะไรไม่เป็นนอกจากร้องไห้ฟูมฟายเหรอเนี่ย เอาน่าเท่าที่พี่ดูมาเนี่ยเขาช่วยน้องแคนนอนได้มากเลยนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเนี่ยนักข่าวปากป้องคนนั้นเนี่ยก็คงเขียนข่าวกันสนุกเลยล่ะ ถือว่าช่วยเขาหน่อยนะจ๊ะน้องแคนนอน อีกอย่างหนึ่งพี่ไปสืบเรื่องครอบครัวเขามาแล้ว หนูใบข้าวเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเลยนะจ๊ะ เอามาปลุกปั้นอีกสักนิดนึงก็น่าจะใช้งานได้แล้วล่ะ จะใช้งานแบบ มันเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวไหม หรือว่าจะเอามาเป็นดารานักแสดงอีกคนหนึ่งดีในสังกัดของเรา โอ้ยเขียนนั่นเหรอครับ ไม่น่าจะเป็นไปได้มั้ง ดูสภาพดิโทรมเชียเอาน่าช่วยเขาหน่อย เอาเขามาเป็นคนใช้ก่อนก็ได้ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นไปคุยกับยายนั่นเถอะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำตาท่วมโลกแน่ เจ้าน้ำตาชะมัด เขาเจอมันหนักนะลูก นี่จะหยุดได้ยัง
ฉันเจอนายอีกแล้วไอ้นักร้องปากปีจอเอ้ยถึงแม้ว่าคนอื่นจะชอบนายแต่ฉันเกลียดนายฉันเกลียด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 แต่ทำให้ฉันตกงานนายรู้ไหมฉันช่วยนายแล้วฉันได้อะไรเหรอ
แล้วเธออยากได้อะไรอะ
นี่อย่าเอาเงินมาฟาดหัวฉันนะจะเอาเงินมาให้อ่ะฉันไม่เอาหรอกฉันบอกแล้วฉันมีศักดิ์ศรีมากพอ
โอ๊ย เธอชื่ออะไรนะ ใบข้าวใช่ไหม นี่ฟังนะใบข้าว ฉันรู้ว่าเธอตกงานและต้องใช้เงินด่วน ฉันก็แค่อยากจะเสนองานให้เธอแค่นั้นเอง
ฉันไม่เชื่อนายหรอกนายจะแกล้งอะไรฉันอีกล่ะ
ฉันจะให้เธอมาเป็นคนใช้ส่วนตัวของฉันจริงๆอะ
ฮะ ฉันถามจริงนายพูดจริงๆเหรอ
โกหกมั้ง หรือไง หรือจะไปนอนข้างถนน หรือว่าจะไปหางานอื่นทำ ซึ่งบอกเลยนะว่าไม่มีหรอก เพราะว่าตอนนี้นักข่าวตามเธอแน่ จะมาเป็นคนใช้ฉันดีๆ หรือว่าจะออกไปลำบากข้างนอก
โอ๊ยแล้วฉันเลือกอะไรได้เหรอเนี่ย